สนับสนุนโดย ดูแลตัวเอง ดื่มดีไลท์ทุกวัน
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในครัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เมนูแรกที่คุณแม่จะทำคืออะไรครับ
ต้มกะหล่ำปีใส่เห็ดหอมค่ะ
ต้มกะหล่ำปีใส่เห็ดหอมฟังดูเหมือนง่าย
เนาะ
เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกันบ้าง
ทีนี้มันเป็นสูตรเจด้วยไงพี่เอกสูตรเจนี่จะไม่มีเนื้อสัตว์เลย
อย่ารอช้าเรามาดูกันเลยครับว่าส่วนผสมของเมนูต้มกะหล่ำปลีใส่เห็ดหอมสูตรเจเนี่ยมีอะไรบ้าง แน่นอนครับว่าที่เป็นไฮไลท์ก็ต้องกะหล่ำปลีกับเห็ดหอมข้าวโพด หัวไชเท้า ซอสเห็ดชิตาเกะ และซีอิ๊วขาวครับ
ทีนี้คุณแม่จะเริ่มจากอะไรก่อนจ๊ะ
เอาหม้อสิ
หม้อ
ใช้หม้อ
ใช่ค่ะ
หม้อหม้อนี่ไง
เอาหม้อ
อ่ะหม้อของนายไปก่อน
อ่าฮะ
อ่ะแล้วน้ำละน้ำใช้น้ำ
ตอนไหนดี
อัน
อะไร
น้ำก็ใช้น้ำเห็ดหอม
น้ำเห็ด น้ำเห็ดหอม
น้ำที่แช่เห็ดเนี่ยเหรอแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ทำไมต้องใช้น้ำที่แช่เห็ดครับ
ก็คือมันจะได้วิตามินน้ำมันจะได้หอมด้วยอะค่ะ
อ๋อนี่สูตรพี่เอกเราไม่รู้มาก่อนเลยนะ
ไม่รู้เลย
ว่าใช้น้ำเห็ดหอมที่แช่เห็ดหอมเนี่ยเอามาต้มอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
สูตรเด็ดเคล็ดลับของน้ำซุปเมนูนี้ก็คือ การใช้น้ำที่แช่เห็ดหอมแห้งนี่แหละครับนำมาทำน้ำซุป เพราะในน้ำที่แช่เห็ดหอมเนี่ยก็มีประโยชน์สารพัดอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญช่วยรสชาติน้ำซุปเข้มข้น ส่วนข้าวโพดกับหัวไชเท้าเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มรสหวานให้กับน้ำซุปอีกด้วย
หั่นเห็ด
อ่ะทีนี้ก็มาหั่นเห็ด
เพื่อที่ว่า ใช่ค่ะ
หั่นวิธีหั่นมีวิธีการหั่นไหมครับแม่ว่าหั่นแบบไหนเป็นการ
ถ้าดอกใหญ่แม่ก็จะหั่นแค่สองก็พอแต่ถ้าเจอดอกใหญ่ๆแม่ก็จะ
อ๋อผ่ากลางเลยอย่างงี้
ใช่
แม่ขาทำไมต้องเอาโคนมันออกอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมต้องเอาสะดือมัน
อ่า อันนี้มันจะแข็งอะค่ะก็เลยเหมือนกับว่าเอาใช้ต้มลงไปก็
อ๋อ ดีกว่าให้มัน
ค่ะดี
เอาไหม
เป็นน้ำ
กว่า
ต้มไหม
ซุปไป
ใช่ค่ะ
ต้มไหมคะ
เดี๋ยวค่อยลงก็ได้ลูกเดี๋ยวแม่หั่นนี่ก่อนเนาะ
อืม
อันนี้แม่เคยทำให้ซานิเห็นไหมเนี่ยลูก
อ่า
อันนี้เหรอคะเมนูนี้เหรอคะเคยค่ะเคยเห็นแต่เขาไม่ให้ยุ่ง
เพราะว่า
ไม่เคยให้หนูไม่เข้าใจ
แสดงว่าเราเป็นคน
ในครัวเนี่ยนะจะเหมือนเป็นที่พิเศษของเขาอะซึ่ง
เราแตะไม่ได้เราแตะไม่ได้
แบบสมมติ หนูเข้าไปล้างจานเข้ามาทำไมอะเดี๋ยวแม่ล้างเองแม่ทำวางไว้ตรงนั้นแหละคือ
เออ
ไม่หรอก
มันจะเหมือนเข้า
อะไรก็ไม่ได้
พี่เอ
มากลัวว่าจะเกะกะกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ก
ค่ะ
อ
ว่าความรู้สึกของแม่จริงๆคือไม่อยากให้ลูกเหนื่อยมากกว่า
อืม
อืม
ไม่อยากให้ลูกเหนื่อยคืออยากให้ลูกแบบ
ค่ะ
ได้แม่ทำ
แม่ไม่คิดจะสอนเหรอคะแม่ขา
อาหารแล้วแม่ก็
อืมก็
หรือว่าเกะกะ
ก็อยากจะสอนเหมือนกันพอดีถ้าจะเวลาจะสอนเขาก็จะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยคือ
เก๋กะ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ฉันรีบอยู่แล้วอย่ามาเกะกะฉันเลยอย่างนี้
เวลาไม่ค่อยตรงกัน
อืม
เหรอแม่
ค่ะใช่
อืม
แล้วกะหล่ำปีทำไงต่อครับแม่กะหล่ำปี
กะหล่ำปีใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้หั่นเสร็จแล้วเนาะกะหล่ำปีแม่ก็จะ
ครับ
อ่า แม่ก็หั่นอย่างนี้
อืม
อ่าอย่าง
อ๋อ
ใหญ่ๆไปเลย
นี้ ใช่ค่ะใหญ่ๆไปเลย
ต้อง
นี่ทำไง
ค่ะ
ล้างไหม
ต่อครับ
พี่อยากล้างหน่อยเหอะ
เสร็จแล้ว อันนี้ต้มนี้ก่อนนะแม่ก็จะบีบน้ำนี่ออกก่อน
เอาบีบทำไมอ่ะ
เพราะว่าจะต้องทอดเห็ดกลัวว่าน้ำมันมันจะกระเด็น
เอาเห็ดต้องทอดก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
เคล็ดลับมันอยู่ตรงที่ว่าเห็ดนี้ต้องทอดให้หอมก่อนแล้วอันนี้ก็ต้องทอดเหมือนกัน
อ้าว
อ้าวเหรอ
อ้าว
ใช่ค่ะแล้วค่อยเอามาต้มใส่ผักอีกทีนึง
ไอเราก็เข้าใจว่าต้มกะหล่ำปีใส่เห็ดหอมคือเอาน้ำใส่เอากะหล่ำปีใส่เอาเห็ดใส่จบ
ใส่ เสร็จ
เออ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่แล้วอ่ะหนู
ไม่
ทอดแล้วถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไงต่อแม่ขา
ไม่ใช่ค่ะ อ่า
ต้องกระทะกระทะกระทะข้าง
กระทะใช่ไหม
กระทะใช่
หลังค่ะ แม่ขา
อัน นี้
ค่ะ
ทำไมต้องเอาไปทอดก่อนนะคะ
โอเค
ทอดเห็ดหอมเพื่อ
โอเค
ให้เห็ดหอมมันหอมอะค่ะเวลาเอาไปต้ม
แต่อันนี้ต้องปิดทำไง
ก็คือให้มันมีรสชาติที่มากขึ้นใช่ไหมคะแม่ได้ทั้งกลิ่นหอมของเห็ดและได้ความอร่อยของมันด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อื
เอาละครับต่อไปจะ
ม ทอดเห็ด
ต่อไปก็
เป็นการทอด
ทอดเห็ดเพื่อให้ได้
ทอดเห็ดหอม
เห็ด
รสชาติของเห็ดให้มากขึ้นเข้าไปอีก
ค่ะ
ครับ
ใช่
สูตรเด็ดของเมนูนี้ก็คือต้องนำเห็ดหอมไปทอดซะก่อนนะครับ เพื่อจะได้กลิ่นหอม และรสชาติของเห็ดหอมก็จะชัดเจนขึ้นแม่เด็ดจริงๆ
หอมแล้วอะกลิ่นหอมแล้วอะ
ทอดให้มันเหลืองอะลูกค่ะ
ท่านผู้ชมครับ วิธีการทอดก็น่าจะแบบไม่ใช้ไฟแรงมากนะครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
ต้องอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูใจเย็นนะ
ต้อง ใช่ค่ะต้อง
ต้องทำสบายๆอ่ะ
ก็คือต้องมีเวลาค่อยๆทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เชื่อไหมพี่เอกมันเป็นเมนูที่หนูกินตั้งแต่เด็กแล้วก็กินแบบ
เนอะ
คือกินเหมือนไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้อะ
เออ
คือข้าวสวยไม่ต้องก็ได้หนูนั่งกินผักแบบ
ของพวกนั้นดูผิวนางสิ
เอาแสดงว่าแม่ทำอันเนี้ยตลอดเลย
ตลอดถ้าเป็นแบบเจค่ะหรือบางทีแบบถ้า
ถ้า
อืม
ไม่ใช่เจนะเขาหนูถ้าหนูอยากกินมากๆหนูก็แม่ทำให้หน่อย
แม่ผัดเห็ดหอมให้หนูกินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ทอดอย่างเงี้ยเสร็จแล้วผัดพอมันแห้งๆแม่ก็ใส่ซอสใส่ซีอิ๊วแค่เนี้ย
จบเลยอะค่ะ
แล้วก็น้ำตาลนิดนึงโรยลงไปแค่เนี้ยเขาก็กิน
อืม
เดี๋ยว
กับข้าวได้
นี่ ยิ่งงงๆอ่ะแม่เนี่ยเป็นคนอีสานนะ
อันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่สวย
ค่ะ
แม่เป็นคนอีสานแต่ว่าแม่ทำอาหารจีนแม่เหมือนเป็นสะใภ้จีนหรือเปล่า
เนาะ
สะใภ้จีนค่ะ
ใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ หนูทานอาหารเจเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ที่จริงหนูต้องกินตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเหมือนอาม่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือพอถึงเทศกาลกินเจก็จะกินเจไปโรงเจ
อืมอืม ก็คือหนูโตมาหนูจำได้หนูก็กินเจแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะก็กินว่า
อืม
คือโชคดีเป็นคนที่แบบกินผักได้ด้วยแหละถ้าเป็น
อืมอืม
เขาชอบกินผักค่ะ
เด็กๆสมัยก่อนเขาจะไม่กินผักกัน
อืม
ถ้าเด็กๆไม่ชอบกินผักอะไรอย่างเงี้ยแม่เราจะมีวิธีการยังไงให้เขากินผัก
หอมเนาะ
ก็
หลอกล่อยังไง
ต้องหลอกล่อว่ากินดูสิลูกอร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แม่ก็ยื่นเข้าปากแล้วก็เขาก็ชิมชิมดูอืมอร่อยอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆแม่จะไม่ให้กินใบมันก่อน
อ่าอ่า
เพราะ
เลย
อ๋อ
ฉะนั้น ต้นฉบับต้องมาอร่อยก่อนครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าต้นฉบับไม่อร่อยมาไม่อร่อยแล้วเด็กก็จะจำแล้วก็
ใช่
ใช่
จะไม่กิน
ใช่
ใช่แม่ก็
เลย
ใช่
อย่างผักคะน้าแม่ก็จะไม่เอาใบป้อนเขาก่อนแม่จะเอาก้านตรงยอดนะให้เขาลองเคี้ยวดูก่อนกรอบๆอะค่ะปอกเปลือกออกแล้วมันก็จะกรอบใช่ค่ะ
เออเออเออ ก็เป็นวิธีหลอกล่อของแม่แม่ทั้งหลาย
ใช
ไม่เพราะ
่
แต่
ส่วนใหญ่ไอ้ตรงจุดขมมาพี่ไฮายมันคือจุดที่เป็นใบนะ
อืม อือหือ
ใบมันจะออกใช่
แต่ไอ้ตรงตัวก้านที่เขาแบบ
มันก็จะหวานหวาน
ปอกออกหมดแล้วมันเออ
มันกรอบหวานเนาะ
กรอบๆค่ะ
มันกรอบหวานใช่
เออ แต่ตอนเนี้ยพี่อะสงสัยแม่สอนให้กินไอ้นี่ตั้งแต่เด็กเพราะไม่มีอะไรจะกินดูแม่ทำเพลินๆกินถั่วไปด้วย
ถั่วเหรอ
แต่พี่เห็นหนูกินทุกอย่างนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ แม่ครับตอนนี้ใกล้หรือยังครับ
ค่ะ จวนแล้วค่ะ
จะให้มันเหลืองๆ
เริ่มหอมเริ่มเหลืองๆนิดนึงละ
หอมหอม
ก็แปลกมากเลยอะตะกี้กลิ่นมันก็ไม่มีอะไรพอมา
มันต้องอร่อยอะนะซันนี่นะ
อร่อยอร่อยมาก
ทอดเงี้ยมันออกกลิ่นครับท่านผู้ชมครับ
เออ
ค่ะ
นี่เขายืนยันเลยเขาบอกว่าอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
มาก
เดี๋ยวแม่ก็ตักใส่นี้ได้เลยครับ
ค่ะ
อันนี้ได้ที่แล้วเหรอคะแม่คะ
แล้วเดี๋ยวได้ที่แล้วแหละเนาะ
ได้ที่แล้วได้
ครับ
หอมแล้วหอมแล้วค่ะทอด
เออหอม
ต่อไปก็จะ
กะหล่ำ
กะหล่ำปี
เป็นการทอด
ทอดกะหล่ำปลี
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี
ค่ะ
อันนี้น้ำซุปนี่เราก็ปล่อยให้เข้าไปเรื่อยๆเหรอคะแม่คะ
ใช่ค่ะต้มไปเรื่อยๆก่อน
อ่ะกะหล่ำปีไม่ต้องแบะต้องฉีกอะไรออกไหม
อันนี้ อัน ไม่ฉีกค่ะแม่ทอด
เหรอ
ทอดไปทั้งชิ้น
ทั้งอย่างนี้นะคะ อือหืออย่างนี้
แผนกหนี
ลูกสาวหนีตลอด
โอ้
มันกระเด็นพี่เอกมันกระเด็น
เออเออเออ
เอาปิดให้ซานี้ก็ได้ลูก
ปิดดีกว่าไหม
อ่ะปิด
ปิดเพราะ
ปิดเลยดีกว่าพี่เอก
ก็ได้ใช่แล้ว
ทุกทีหนูเห็นแม่
ปิดเลย
เดี๋ยวค่อยกลับ
ปิด เอ
เออ
อ
จะได้ไม่ต้องมานั่งระวังกันแม่ขาน้ำเห็ดหอมเนี่ยมันทำให้ยังไงมันทำให้มีรสชาติเหรอคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
หอมหวาน
หวาน
ทำให้หวานข้าวโพดก็ทำให้หวานหัวไชเท้าก็ทำให้หวานแล้วก็เห็ดหอมก็ทำให้หอมหวาน
อ่าหัวไชเท้าก็ อืมแล้วพวกนี้เราปรุงทีหลังเหรอคะแม่ขา
ใช่ค่ะปรุงทีหลัง
เราพลิกหน่อยไหมแม่
อันนี้แม่จะพลิกแล้วเนาะ
อ๋อ
แล้วซานิเวลาถึงหน้าเจทุกครั้งลูกได้กินอาหารเจตลอดไหมหมายถึงว่าแบบเขาเรียกอะไรอะไปเข้า
ค่ะ ก็
10
เจกับเขาด้วยอะ
เข้าเจใช่ไหมบางทีหนูก็ไม่ถึงเพราะว่าเราไปทำงานข้างนอกบางทีมันหากินยากเนาะแล้วบางทีเราออกกองอย่างเงี้ย
อ่า
นี่คือสิ่งที่แบบพี่อะกลัวที่สุดเวลาพอสมมติถ้าพี่จะกินเจแล้วพอไปกองถ่ายปั๊บเราบอกว่าเราไม่กินในโน่นไม่กินนี่คือกลัวกองคนกองถ่าย
มัน เขาจะคิดว่าเรื่องมาก
จะหาว่าเราเรื่องเยอะ
ใช่หนูเป็นเหมือนกันแล้วก็จะหลุดแบบแตกตลอดแต่ว่าถ้าเกิดแบบช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่เหมือนหนูเพิ่งซื้อบ้านใหม่ช่วงที่ทำบ้านเนี่ยคือมันยุ่งมากวุ่นวายมากงานด้วยบ้านด้วยแม่ก็เลยไม่ได้ทำตรงนี้หนูปีที่แล้วหนูก็เลยหยุดคือไม่ได้กินนะคะ
อ่าค่ะ
อื
กินบ้างกินบ้างแต่ว่าไม่ครบวัน
ม
ไม่ครบวัน
ไม่ครบวันแต่ถ้าปีก่อนๆเนี่ยคือแม่ทำกับข้าวเลยแล้วใส่ปิ่นโตเลย
อืม
คือเอาคือแบบเหมือนแพ็คเลยทุกเช้าอย่างเงี้ยค่ะออกไปพอถึงเวลากินข้าวปุ๊บเราก็เอาของเราออกมากินเลย
อ๋อ
อืม
ก็แสดงว่าตั้งแต่แรกแล้วแม่นี่ทำอาหารเจมาให้ลูกทานมาตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนซานิจะเข้าวงการอีก
ก่อนอีกใช่ค่ะ
อ้าว
โอเคผักหอมสุกเหลือง
อ่าได้แล้วใช่ไหม
พอสีสวยแล้วก็หอมด้วย
แล้วค่ะ เสร็จแล้วแม่ก็จะเอาเห็ด
อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ
รวม
ลงนะเห็ดรวมเทรวมลงไปเพราะน้ำมันก็หมดพอดีเลยในนี้ใช่ค่ะ
รวมแล้วนะรวมกันแล้วนะ อ๋อมันแห้งหมดไปพอดีเลย
ใช่แห้งหมดพอดี
แม่ต้องใส่อะไรเพิ่มคะ
ใส่ซอส
ใส่ซีอิ๊วก่อนค่ะ
ซีอิ๊วอ่ะซีอิ๊วก่อน
เอาซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
ค่ะซีอิ๊ว
ก่อน
ก่อนค่ะโอเคแค่นี้
ก่อน
อ่ะ
โอเค
พอก่อนนะ
พี่ไอเอาซอส
ค่ะ
ซอสเห็ด
แล้วก็ซอสขาดไม่ได้เลยก็คือซอสนี้
เล็กหน่อย นี
อ่า
่
เอาไหมครับ
รสชาติจะได้กลมกล่อมอีกนิดนึงค่ะ
เอาอีกเอาอีก อร่อยยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยพี่เอกมันจะกลมกล่อมมาก
ใช่ ค่ะโอเคค่ะพี่เอกค่ะโอ้
โอเค
นี่คือซอสเห็ดชิตาเกะนะครับสูตรใหม่ไม่ใส่ผงชูรสไม่มีคอเลสเตอรอล
ใส่น้ำใช่
เพราะทำด้วยเห็ดชิตาเกะนะครับเหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพยิ่งช่วงกินเจแบบนี้ยิ่งดีใหญ่เลย
เหมาะเลยอ๋อเอาน้ำซุปไป
ใช่ค่ะเอาน้ำซุปราด
อุ้ยตายแล้วมันจบจริงๆนะ
ใช่
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะจบได้แล้วนะ
เป็นหนูก็จบตรงนี้แล้วนะ
มันจะได้หอมแล้วเดี๋ยวเราก็ตักอันนี้
อืมอ๋อ
อ๋อต้องไอ้นั้นเราเอาเฉพาะแค่น้ำมันเฉยๆใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะเอาแค่น้ำมันเฉยๆใช่
อ่างั้นข้าวโพดก็กินได้เลยนะคะ
ไอ้นั่นเอาไว้ในนั้นไม่ได้เหรอหัวไชเท้าอะแม่ขา
เอาแต่น้ำซุปมัน
หัวไชเท้าเอาไว้ใช่ไหมคะแม่
เนาะ
หัวไชเท้าก็ไม่เอา
เอาไม่เอาอีก
อ้าว
ค่ะไม่เอาไว้
อ้า ว
อยาก
ถ้า
เอาเฉพาะน้ำ
กินอ่ะ
ใช่ค่ะถ้าใครอยากกินก็ต้มลงไปเลยก็ได้ ตอนนี้แม่ผัดเสร็จรวมเบ็ดเสร็จแล้วแม่ก็จะเท
เอาละ หอมมาก
ลงในหม้อน้ำซุปอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะต้มใช้เวลาต้มอีก
จังเลยแม่
จนกว่ามันจะเปื่อยอะค่ะ
เดี๋ยวขอชิมเลยนะ หวาน
หวานไหมคะ
หวานเหมือนน้ำต้มกระดูกเลยอ่ะ
จริงๆก็อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมมาทานอาหารเจกันเยอะๆนะครับเพราะว่า
เนาะ
ได้ทั้งความอร่อยได้ทั้งอิ่มบุญอิ่มบุญอิ่มใจและเดี๋ยวนี้
อืม
เครื่องปรุงต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเอาละครับเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูนี้เรียกเมนูอะไรนะครับแม่
ค่ะ ต้มกะหล่ำปีใส่เห็ดหอมค่ะ
ต้มกะหล่ำปีใส่เห็ดหอม
ใส่เห็ดหอม
ค่ะ
เราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับอีกหนึ่งเมนูเจครับ
หอมจริงๆค่ะ
แฟนๆ รายการกับข้าวแม่ทุกท่านครับ เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกับโปรเจกต์พิเศษ กับข้าวแม่สูตรเด็ดแม่ซุปตาครับ โดยการโพสต์ภาพและบรรยายความประทับใจกับข้าวฝีมือแม่ของคุณที่คิดว่าเด็ดที่สุด พร้อม #JSL #กับข้าวแม่ #สูตรเด็ดกับข้าวแม่ ลุ้นรับ gift voucher ที่พักสุดชิคจากเพลินวาน2รางวัลคือ รางวัลยอดไลค์มากที่สุด 1 รางวัล และรางวัลยอดแชร์มากที่สุด 1 รางวัลครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน และประกาศผลในรายการวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ครับ
ไม่แปลกใจแล้วว่าแม่ว่า อาหารเจเนี่ยทำไมมัน เพราะทุกอย่างต้องใช้น้ำมันหมดเลย
ต้องใช้น้ำมันต้องทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นมันจะไม่ได้รสชาติใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่เห็นว่ามีใครชิมอะไรกันเลยว่ารสชาติถึง
ว้า ว อยากชิมอยากชิมพี่เอกอยากชิมมากเลย
อะไรหรือเปล่า ไม่ได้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 
ขอชิมหน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวสิ